สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง KYOTO series วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่องรักพลิกล็อกของนายหน้าหวานในตอนที่ สิบสามถึงสิบสี่ ให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยค่ะเมื่อรู้ว่านาฬิกาเป็นของพระเอกยูราก็รีบขอตัวกลับด้วยท่าทีที่ตกใจแม้พระเอกอาสาไปส่งเพราะเป็นห่วงเธอก็ปฏิเสธยูราเริ่มสงสัยความสัมพันธ์ระหว่างคุณนายฮงรันกับพระเอกพระเอกมาเห็นสติกเกอร์ที่มีเด็กในรถของเดวิดก็รู้สึกหมั่นไส้จึงเข้ามาแกะออกแต่ก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดเขาจึงดึงจนมือเจ็บจนเข้าไปแตะรถของเดวิดเขาทำให้เสียงการขโมยดังขึ้นพระเอกเลยรีบเผ่นนางเอกได้ยินจึงชวนเดวิดไปดูเผื่อมีคนมาขโมยรถแต่เดวิดไม่ห่วงเพราะเขาติดกล้องหน้ารถไว้และให้นางเอกเล่นกีตาร์ต่อไปคุณนายฮงรันโทรหาพระเอกเพราะมีบางอย่างมาเสนอแต่พระเอกปฏิเสธไม่ไปพบอเวจีมาได้ยินเรื่องที่พ่อของเธอกำลังจะถูกจับตัวไปสอบสวนทำให้เธอตัดสินใจทำบางอย่างหลังจากพระเอกเห็นข่าวที่พ่ออเวจีถูกควบคุมไปสอบสวนเรื่องการโอนมรดกยังผิดกฎหมายก็รู้ว่าอัยการอีคิมพูดจริงทำจริงไม่ลังเลสักนิดเดวิดเข้ามาแซวพระเอกว่าเมื่อคืนมีคนหน้าเหมือนพระเอกเป๊ะมาวนเวียนอยู่ที่รถแล้วก็หนีไปพระเอกเลยหัวเราะกลบเกลื่อนที่เดวิดเข้าใจผิดนางเอกหน้าตาตื่นมาบอกเรื่องที่อเวจีกำลังให้สัมภาษณ์กับนักข่าวในฐานะทายาทของ เอส เอส Group เพียงคนเดียวเธอขอปฏิเสธการสืบทอดทุกอย่างที่ผิดกฎหมายทำให้นักข่าวทุกคนชื่นชมในความกล้าหาญของเธอพระเอกจึงโทรนัดอเวจีออกมาพบและชื่นชมที่เธอกล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่ยอดเยี่ยมอเวจีจึงยกความดีให้พระเอกที่สอนให้เธอรู้จักเบื้องหลังของคนเธอจึงได้ลองคิดดูว่าเธอควรจะเติมหน้าหลังของตัวเองยังไงและบอกพระเอกว่าเธอจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศด้านดีไซเนอร์ตามที่เธอฝันพระเอกอวยพรให้เธอประสบความสำเร็จในฐานะน้องสาวอเวจีก็ยินดีตกลงเรียกพระเอกว่าพี่ชายและทั้งสองก็ชนแก้วกันในฐานะพี่น้องยูรามาเห็นนาฬิกาของคุณนายฮงรันก็เริ่มมั่นใจบางอย่างจึงมาหาย่าสามีคนที่มีความแค้นกับคุณนายฮงรันให้ตีพิมพ์นิยายเรื่องหนึ่งของเธอในความของนิยายคือเปิดเผยความชั่วร้ายของคุณนายฮงรันให้โลกรับรู้ความจริงของโลกธุรกิจความโลภด้านนางเอกเห็นนาฬิกาก็คิดได้หลังจากที่ยูราเห็นนาฬิกาเธอก็ดูตกใจจึงเอานาฬิกากลับมาคืนพระเอกและบอกเรื่องที่ยูราเห็นนาฬิกาของเขาแล้วมีท่าทีแปลกๆหรือว่าจะเกี่ยวข้องกับรหัสลับพระเอกจึงเอานาฬิกามาให้ที่ร้านดูเผื่อมีข้อมูลบางอย่างแต่ก็รู้แค่ว่าเป็นนาฬิกาแบรนด์เนมจากสวิสเลขามารายงานให้พระเอกไปประชุมที่ เอส เอส Group ในฐานะบอร์ดบริหารเพราะพ่อของอเวจีได้แต่งตั้งพระเอกให้เป็นบอร์ดบริหารของ เอส เอส Home Shopping เพื่อตอบแทนที่เขาทำให้อเวจีได้ค้นพบตัวเองและกลับไปเรียนอีกครั้งพระเอกเอาช่อดอกไม้มาแสดงความยินดีกับอัยการอีคิมที่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นอัยการสูงสุดเมื่อคุณนายฮงรันรู้ว่าเป้าหมายต่อไปที่อัยการอีคิมจะสอบสวนก็คือเธอทำให้เธอตกที่นั่งลำบากจึงสั่งให้ลูกน้องหาทางกำจัดอัยการอีคิมออกไป ประธานใหญ่นัดเดวิดมาทานข้าวเพื่อแนะนำให้รู้จักกับพี่ชายต่างแม่ของเขาอย่างเป็นทางการ ส่วนพระเอกก็มาพบคุณนายฮงรันและได้รับความจริงว่าเดวิดคือชเวซุนฮาและเขาก็เป็นลูกชายนอกสมรสของประธานใหญ่ และวันนี้ประธานใหญ่ได้นัดลูกชายทั้งสองไปทานข้าวเพื่อทำความรู้จักกัน คุณนายฮงรันเกลี้ยกล่อมพระเอกให้พระเอกจับมือเธอไว้และเขาจะปลอดภัย เธอจะช่วยเรื่องตรวจ ดี เอ็น เอ ความจริงจะได้เปิดเผย และพระเอกจะได้รับผลตอบแทนหุ้น ตอนนั้นยูราก็จะทิ้งเขา และอาจจะกลับไปเล่นงานเขาแทน เพราะเธอคงไม่ปล่อยให้เดวิดและพระเอกเป็นภัยกับสามีของเธอ แต่หากพระเอกยอมร่วมมือกับเธอ เธอจะเป็นคนปกป้องพระเอกเอง พระเอกจึงขอเวลาไปคิด พระเอกมาหายูราและถามเรื่องที่เธอปิดบัง เดวิดเป็นลูกนอกสมรสของประธานใหญ่ และบอกเรื่องที่คุณนายฮงรันให้เขาร่วมมือกับเธอ ที่ผ่านมาเขาไม่เคยปิดบังอะไรกับยูรา จนถึงตอนนี้เขายังเชื่อใจเธอได้หรือเปล่า ยูราเตือนหากเขาเชื่อที่คุณนายฮงรันพูดเขาก็จะถูกหลอกใช้ ทำให้พระเอกรู้ว่ายูรากับคุณนายฮงรันเหมือนกันมากจริงๆ นางเอกมาซื้อเนคไทให้พระเอกเพราะพรุ่งนี้เขาต้องไปเข้าร่วมการประชุมบอร์ดผู้บริหาร เธอตั้งใจเลือกมาก แต่เธอซื้อมาจากตลาดนัดทำเอาพระเอกเคือง ประธาน เอส เอส Home Shopping ใส่เนคไทจากตลาดได้ยังไงเช้าวันรุ่งขึ้นพระเอกก็ยอมใส่เนคไทที่นางเอกซื้อมาให้ไปประชุม เมื่อพระเอกแนะนำตัวก็โดนตั้งคำถามมากมาย แต่พระเอกก็ผ่านมันไปได้ แม้จะเหนื่อยแทบล้มจับ นางเอกเห็นว่าพระเอกใส่เนคไทไปประชุม พระเอกก็แก้ตัวว่าเอาเสื้อผ้าไปซักหมดเลยจำเป็นต้องใส่เธอถามต่อเรื่องการประชุมผ่านไปได้ด้วยดีหรือเปล่า พระเอกเลยต้องตอบ แน่นอนเป็นใครล่ะ นางเอกเข้าใจ จากนั้นก็หนังสือเกี่ยวกับธุรกิจมาให้พระเอกเรียนหลายเล่มและบอกให้เขาตั้งใจเรียน อัยการอีคิมได้รับช่อดอกไม้พร้อมกับการ์ดที่ไม่มีชื่อส่งมาเธอเห็นการ์ดก็เปิดออกมาด้านใน ก็พบว่าเป็นคัตเตอร์ในซองทำให้อัยการถึงกับตกใจมือสั่นไม่นานข่าวที่อัยการอีคิมได้รับคัตเตอร์ก็มีคนพูดถึง แต่ทุกคนคิดว่าเธอมีศัตรูเยอะเพราะเป็นคนตรงเกินไปเมื่อได้ยินสองหนุ่มคุยกันเรื่องที่อัยการคิมที่จะลาออก ด้านพระเอกเมื่อรู้ข่าวก็มาหาอัยการคิมถามถึงเรื่องที่เธอจะลาออกอัยการกล่าวว่าเมื่อสิบปีก่อนเธอได้เจอนักเรียนมอต้นที่โดนข้อหาลักขโมย เขาขโมยรามยอนจากร้านค้า ซึ่งเด็กคนนั้นยากจนมากและอาศัยอยู่กับยายและยังมีน้องชายและน้องสาวอีก เขาทำเพราะต้องเลี้ยงน้อง ตอนนั้นในมือของเขาก็มีคัตเตอร์ หากมันถูกส่งต่อไปและกลายเป็นหลักฐานโทษของเขาก็จะหนักขึ้น เธอจึงตัดสินใจทิ้งคัตเตอร์เพื่อช่วยเด็กคนนั้น ทุกครั้งที่เขากล่าวทักทายเธอ เธอรู้สึกละอายที่ทำสิ่งที่ไม่ยุติธรรม แต่หากย้อนกลับไปได้ เธอก็จะทำเหมือนเดิม พระเอกไม่เข้าใจทำไมต้องละอายใจด้วยเมื่อเธอปกป้องเด็กคนนั้น และครอบครัวของเขาอัยการบอกเพราะเรื่องนั้นเรื่องเดียวที่ทำให้ทุกอย่างมันมัวหมองทำให้ชีวิตของเธอต้องอยู่กับความเจ็บปวด ด้านนางเอกกับเดวิดก็มาฉลองวันเกิดให้แม่ นางเอกเฝ้ารอพระเอกคิดว่าเขาจะมาด้วย แต่พระเอกโทรบอกว่าเขามาไม่ได้เพราะมีบางอย่างต้องทำ แม่บอกให้นางเอกย้ายมาอยู่ด้วยกันเพราะคิดว่าการที่นางเอกอยู่บ้านเดวิดมันไม่งามในสายตาคนอื่น นางเอกรู้สึกสงสารเดวิดเพราะกลัวว่าเขาจะเหงา แต่เดวิดไม่อยากให้แม่นางเอกไม่สบายใจ ยอมให้นางเอกย้ายออกไปอยู่กับแม่และเขาจะย้ายมาอยู่ห้องนี้แทนส่วนพระเอกก็อ่านหนังสือที่นางเอกอยากให้อ่านจนหลับไปเดวิดเข้ามาเห็นก็ไม่อยากรบกวนอัยการอีคิมเอาเส้นผมพระเอกมาให้ยูราซึ่งเธอบอกว่าลูกนอกสมรสมีเพียงคนเดียวก็คือเดวิดและหากยูราอยากรู้ว่าพระเอกใช่ลูกนอกสมรสหรือเปล่าก็เอาเส้นผมของพระเอกและสามีของเธอไปตรวจ ดี เอ็น เอ ก็ได้ถ้าต้องการและเธอก็ไม่ต้องการให้ยูราหลอกใช้พระเอกอีกต่อไปเพราะยูรารู้ดีว่าพระเอกไม่ใช่ลูกนอกสมรสพระเอกมาพบคุณนายฮงรันอีกครั้งและบอกว่าเขาไม่รับข้อเสนอที่เธอให้เขาไปตรวจ ดี เอ็น เอ เพราะมันดูง่ายเกินไปเขาถีบตัวเองมาได้จนถึงทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าจบแบบนี้ก็ไม่สนุกเพราะสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่หุ้นบริษัทหรืออำนาจแต่เขาต้องการเป็นลูกชายที่ยอมรับเท่านั้นทำให้คุณนายฮงรันไม่พอใจมากขณะที่คุณนายฮงรันมาทำผมที่ร้านเสริมสวยก็บังเอิญได้ยินลูกค้าพูดกันถึงเรื่องของเธอที่แต่งมาจากเรื่องจริงเธอดูชั่วร้ายมากทำให้คุณนายฮงรันโกรธยูรายูราจึงพูดเรื่องลูกชายของคุณนายฮงรันที่เธอทิ้งไปและพระเอกก็มีนาฬิกาเหมือนคุณนายหน้าตาเหมือนกันเป๊ะคุณนายฮงรันได้ฟังก็อึ้งไปยูราเลยเสนอข้อแลกเปลี่ยนหากคุณนายฮงรันยอมวางมือจากตำแหน่งราชินีของ เอ็ม จี Group เธอก็จะหยุดเรื่องแค่ตรงนี้เพราะคุณนายฮงรันต้องนึกถึงพระเอกด้วยคุณนายฮงรันมาถามเรื่องพระเอกกับประธานใหญ่ซึ่งเขาก็ยอมรับว่าพระเอกเป็นลูกชายของเธอนางเอกถามพระเอกหากเขาหาที่ทางของตัวเองเจออยากทำอะไรเป็นอย่างแรกพระเอกเลยบอกมาจัดการกับนางเอกก่อนเมื่อเห็นนางเอกหลับก็บอกว่าเรามาทำสิ่งที่อยากทำกันเถอะพระเอกได้รับข้อความจากคุณนายฮงรันเรื่องนาฬิกาจึงมาพบและได้รู้ความจริงว่าเขาเป็นลูกชายคนเดียวของคุณนายฮงรันที่เธอทิ้งไปไม่ใช่ลูกนอกสมรสของประธานใหญ่เหมือนที่เขาคิดมาตลอดคุณนายฮงรันยื่นข้อเสนอให้พระเอกไปอยู่ต่างประเทศเพราะหากพระเอกอยู่ที่นี่เขาจะต้องเป็นทุกข์เพราะเธอจนไม่มีความสุขหลังจากรู้เรื่องพระเอกก็ถึงกับเข่าทรุดจนยอมินสาวคนที่เจ็ดที่แอบตามพระเอกมาอาสาขับรถไปส่งนางเอกย้ายมาอยู่กับแม่โดยมีเดวิดมาส่งและที่สำคัญเธอก็ไม่ลืมที่จะเอารูปพระเอกกลับมาด้วยแม่เห็นก็ของคืนเข้าไปตีนางเอกที่ไม่รู้จักเกรงใจเดวิดพระเอกมาหายูราและบอกเรื่องที่เขาเป็นลูกชายของคุณนายฮงรันซึ่งยูราก็ยอมรับว่าเธอรู้เรื่องตั้งแต่เห็นนาฬิกานั้นแล้วทำให้พระเอกเสียใจที่ยูราไม่ยอมบอกเขาเห็นเขาไม่มีประโยชน์เท่าคุณนายฮงรันและเดวิดเพราะเขาไม่ใช่ลูกของประธานใหญ่เห็นชีวิตของเขาเป็นของเล่นสำหรับเธอยูราเลยบอกให้พระเอกลองไปถามแม่เลี้ยงที่เลี้ยงเขามาว่าทำไมต้องบอกว่าเขาเป็นลูกของประธานใหญ่ทำไมถึงต้องยัดเยียดรหัสลับให้ด้านเดวิดก็รู้สึกเหงาเมื่อนางเอกไม่อยู่แต่เมื่อเห็นนางเอกส่งข้อความมาก็ทำให้เขาดีใจที่เห็นนางเอกสนใจเขาเหมือนกันจึงรีบขึ้นไปนอนบนเตียงและถ่ายรูปส่งให้นางเอกดูนางเอกรู้สึกเป็นห่วงพระเอกเพราะโทรไปก็ไม่รับสายพระเอกกลับมานั่งดูรูปของแม่กับประธานใหญ่ก็รู้สึกเจ็บปวดกับความจริงที่ว่าเขาไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่คุณนายฮงรันต่อว่าประธานใหญ่ที่ไม่ยอมบอกว่า เขาเอาลูกชายของเธอไปให้คิมมีซุกเลี้ยงประธานใหญ่ขอให้เธอเลิกทำร้ายตัวเองได้แล้วมองไปที่อนาคตจะดีกว่าคุณนายฮงรันไม่ต้องการแบบนั้นเพราะการที่เธอเห็นพระเอกทำให้เธอนึกถึงความเจ็บปวดที่เธอเคยได้รับวันรุ่งขึ้นนางเอกก็ยังติดต่อพระเอกไม่ได้จึงขอตัวไปดูพระเอกทำให้เดวิดรู้สึกเสียใจนางเอกมาที่บ้านก็ไม่เจอจึงไปหาที่เก็บอัฐิของแม่และมาได้ยินเรื่องที่พระเอกบ่นกับแม่พระเอกบอกกับนางเอกเรื่องที่เขาเป็นลูกชายของคุณนายฮงรันนางเอกเห็นพระเอกเสียใจจึงเข้ามากินอาหารและบอกให้เขาสู้ต่อไปและปลอบใจไม่ว่ายังไงแม่ที่เลี้ยงเขามาก็รักเขาที่สุดและดูแลเขาเป็นอย่างดีแต่พระเอกก็ยังรู้สึกเสียใจที่แม่แท้ๆของเขาน่าจะพูดขอโทษที่ทิ้งเขาไปหรือควรดีใจสักนิดที่ได้รู้ว่าเขาเป็นลูกแต่เธอกลับไล่เขาไปไกลๆอย่ามาให้เห็นหน้าอีกทำไมอย่างนั้นเธอจะทำให้เขามันตกนรกด้วยตัวเองแต่เมื่อเห็นนางเอกร้องไห้เพราะไม่รู้จะปลอบใจพระเอกยังไงทำให้พระเอกได้สติแม้ว่าทุกอย่างในชีวิตเขาจะเปลี่ยนไปแต่ยังคงมีนางเอกที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยยูราบอกความจริงกับสามีเรื่องที่พระเอกเป็นลูกชายของคุณนายฮงรันดังนั้นเขาไม่ควรปล่อยเดวิดไว้ให้ทำงานอยู่ที่บริษัทพระเอกเพราะเดวิดจะมาช่วยให้เขามีอำนาจและแข็งแกร่งขึ้นเดวิดเอารูปนางเอกมาติดที่ผนังและชื่นชมในความน่ารักของเธอเดวิดมาเจอสามียูราและปฏิเสธที่จะกลับไปทำงานที่ เอ็ม จี และหากเขาต้องการหุ้นก็เอาไปได้เลยสามียูราจึงบอกให้เดวิดควรอยู่อย่างมีความสุขในฐานะของทายาท เอ็ม จี เขายังสามารถปกป้องคนที่เขารักได้แต่ก็โดนเดวิดตอบกลับว่าพี่ชายสามารถปกป้องคนที่ตัวเองรักได้หรือเปล่าผู้หญิงที่เขารักไม่ได้สนใจเรื่องฐานะอะไรเลยและที่เขาเลือกทำงานบริษัทพระเอกเพราะที่นั่นไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาขวางทางธุรกิจเขาถึงไม่ชอบบริษัท เอ็ม จี นางเอกมาบอกพระเอกเรื่องที่เธอย้ายมาอยู่กับแม่แล้วและขอให้พระเอกลืมเรื่องที่ไม่สบายใจกลับมาเป็นพี่มาเทที่หล่อเท่คนเดิมของเธอเพราะสิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้มันยิ่งใหญ่มากพระเอกเห็นนางเอกส่งวิดีโอบอกเล่าเรื่องของเขาและมีผู้หญิงคนหนึ่งแอบชอบเขามาตลอดเพราะเขาดูดีทุกอย่างทำธุรกิจเก่งและเริ่มจากการขายถุงเท้าแต่ก็ทำให้ธุรกิจเป็นที่รู้จักแต่มันก็มีอยู่วันหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้เขากลายเป็นเด็กขี้แยแต่เธอคิดว่ามาเทจะเอาชนะอุปสรรคได้เพราะเธอเสี่ยงเอาซี่โครงหมูมาให้เขาหลายซี่แล้วเขาควรจะชนะมันให้ได้เธอจะเป็นกำลังใจให้ทำให้พระเอกตัดสินใจส่งนาฬิกามาให้คุณนายฮงรันพร้อมกับจดหมายที่บอกว่าเขาจะไม่ยอมรับข้อเสนอของเธอเพราะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดจึงไม่จำเป็นต้องถูกเนรเทศและขอตัดความสัมพันธ์กับเธออ่านจบคุณนายฮงรันก็โกรธจนฉีกจดหมายทิ้งพระเอกชมเดวิดที่เขาตั้งใจทำงานในบริษัทของเขาเป็นอย่างดีเดวิดจึงเสนอให้พระเอกเป็นนายแบบถ่ายเสื้อผ้าแบรนด์ของบริษัทด้วยตัวเองเพราะเขาเป็น ซี อี โอ วัยรุ่นที่ประสบความสำเร็จและมีคนอยากรู้จักเขามากขึ้นพระเอกจึงเอาไอเดียขายเสื้อผ้าแบรนด์เนมมาขายในโฮมช้อปปิ้งซึ่งผู้บริหารทุกคนก็เห็นด้วยนางเอกมาหาเดวิดเพื่อดูว่าเขาออกไปข้างนอกบ้างหรือเปล่าเมื่อเห็นภาพถ่ายของเธอที่เดวิดติดเอาไว้ก็รอว่าเขาทำตามเธอนางเอกบอกกับเดวิดตามตรงว่าเธอจะไม่เปลี่ยนใจถึงเธอจะรู้ว่าเขาเป็นคนดีการที่เธอได้รับความรักของเขามันเป็นเหมือนความฝันก็จริงแต่เธอคงหยุดมองพี่มาเทไม่ได้เดวิดแม้จะเสียใจเพราะรู้ว่ามันเป็นเรื่องยากมากที่จะทำให้เธอเปลี่ยนใจแต่เขาก็จะรอต่อไปและหวังว่าวันหนึ่งเธอจะสามารถรักเขาได้ พระเอกมาพบประธานใหญ่เพื่อถามว่าทำไมท่านถึงให้คิมมีซุกแม่ที่เลี้ยงเขามาช่วยดูแลเขา หลังจากที่คุณนายฮงรันทิ้งเขาไป ประธานใหญ่บอกเพราะท่านรักคุณนายฮงรันมากจึงอยากปกป้องพระเอกไว้ ส่วนแม่ที่เลี้ยงพระเอกมาก็เป็นผู้หญิงที่ท่านรักเช่นกัน ประธานใหญ่หวังว่าพระเอกจะหารหัสลับจนเจอ ท่านจะรอ หลังจากได้คุยกับเดวิดสามียูราก็เข้มแข็งขึ้นกล้าที่จะต่อปากต่อคำกับคุณนายฮงรันและบอกว่าเขาจะกลับไปคืนดีกับยูราทำให้คุณนายฮงรันไม่พอใจอย่างมากนางเอกเห็นพระเอกนั่งเศร้าก็รู้สึกไม่สบายใจไปด้วยเดวิดเห็นนางเอกไม่สบายใจเพราะเรื่องพระเอกก็เป็นห่วงนางเอกเข้ามาลากพระเอกไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งเพื่อไล่ให้ความเครียดหมดไปนางเอกเล่นไม่เก่งจนเซไปซบกับพระเอกพระเอกจึงจับมือเธอไว้แล้วลากเธอไปด้วยทำให้นางเอกมีความสุขมากยูรานัดเดวิดมาเจอเพื่อบอกให้เขาออกมาจากบริษัทพระเอกการที่เขาไปอยู่ระหว่างพวกเขาสองคนเขาก็เป็นได้แค่ที่ปรึกษาเท่านั้นด้านนางเอกขณะที่กำลังเดินไปหาพระเอกก็ทำให้เขาคิดได้ตอนที่เขาชวนเธอมาทำงานด้วยกันตอนนั้นเขาเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จหรือไม่แต่เธอก็ไม่ปฏิเสธและคอยช่วยเหลือและดูแลเขามาตลอดในยามเจ็บป่วยเธอมีความสุขกับสิ่งเล็กๆที่เขามอบให้และคอยให้กำลังใจเขาตลอดและเธอก็ยังร้องไห้เพราะเขาหลายครั้งพระเอกคิดได้ว่าเขาคงมีใจให้นางเอกตั้งแต่บอกให้เธอรอจนกว่าเขาจะรู้ว่าความรักเป็นยังไงและตอนนี้เขาก็เข้าใจแล้วว่าความรักคืออะไรส่วนยูราก็บอกกับเดวิดว่านางเอกคือรหัสลับของพระเอกพระเอกรู้แล้วว่าความรักคือสิ่งที่ทำให้เขายิ้มได้และการที่เขายิ้มทุกครั้งที่มองนางเอกก็เรียกว่าความรักแล้วสินะพระเอกจึงบอกให้นางเอกหยุดและรอเขาอยู่ตรงนั้นแล้วค่อยๆเดินไปหาเธอจากนั้นก็ดึงเธอมากอดพระเอกบอกนางเอกต่อไปนี้เขาจะเป็นคนไปหาเธอเองจากนั้นพวกเขาก็กอดกันด้วยความรักก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ สิบสาม และ สิบสี่ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เกียวโตด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ